Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมารีวิวอีกเช่นเคยค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ Miss P นำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เอาละค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็มีผลิตภัณฑ์เจ้าตัวนี้มารีวิวเลยค่ะ หลังจากที่ไปซุ่มทดลองใช้มาอยู่สักระยะหนึ่งนะคะ ก็น่าจะเป็นเกือบเดือนแล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะตัว PHYSIOGEL นะคะ Daily Moisture Therapy Cream นะคะอ่าตัวนี้นะคะเขาดีงามอย่างไรเขาเคลมไว้ว่าอะไรเดี๋ยว Miss P จะอ่านให้ฟังนะคะอ่าตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าและผิวกาย ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายนะคะ ตัวนี้เป็น Moisturizer บำรุงผิวด้วยวิทยาการล้ำหน้าผสานไขมันที่คล้ายคลึงกับที่พบในโครงสร้างผิวนะคะอ่าตัวนี้นะคะ ฟื้นบำรุงผิวบอบบาง แพ้ง่าย เสริมเกาะความชุ่มชื้นให้คงความชุ่มชื้นยาวนาน ลดโอกาสที่จะกลับมาแห้งซ้ำปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอกที่อาจทำร้ายผิวแห้งและแพ้ง่าย ให้ผิวนุ่มเรียบเนียน รู้สึกกระชับและสุขภาพดีขึ้นนะคะอ่าตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมอะไรบ้างที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ เดี๋ยวมิสซีจะเล่าให้ฟังค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะหลักๆแล้วนะคะเขาก็จะมีตัว caprylic ไม่รู้ว่ามิสซีอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ถ้ามิสซีอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะเป็นตัว caprylic หรือตัว capric triglyceride นะคะ เป็นกรดสองตัวที่สกัดได้จากมะพร้าวนะคะ ที่มีคุณสมบัติให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว และเป็นตัวทำละลายวิตามินได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ กระจายตัวอย่างรวดเร็วและดีเยี่ยมด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสารสกัดจากมะพร้าวที่ให้ความชุ่มชื้นผิวนั่นเองนะคะ และตัวที่สองค่ะก็จะเป็นตัวกลีเซอรินนั่นก็เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมี pentylene glycol นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นอีกเช่นกันนะคะ จะอยู่ในหมวดของ humectant นะคะ และส่วนผสมอีกตัวนะคะ ก็จะเป็น cocoa nucifera oil นะคะ ตัวนี้ถ้ามิสซีอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวอีกเช่นกัน และให้ผิวเรียบเนียนนะคะ อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ป้องกันและรักษาฝ้าและกระและจุดด่างดำด้วยนะคะอ่ายังไม่หมดนะคะในเรื่องของส่วนผสมเขาก็ยังมี hydrogenated lecithin นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นอีกเช่นกัน แล้วก็จะบำรุงผิวเกาะป้องกันผิวและลดการระคายเคืองนั่นเองนะคะอ่าเอาละค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ส่วนผสมก็ยังมีตัว Butyrospermum นะคะ Pasky Buster นะคะ เป็นสารสกัดที่ได้จากต้น Meschianus นะคะ Africa Shea Tree นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะให้ความชุ่มชื้นผิวที่ยาวนานนะคะอ่าแล้วก็ยังช่วยลดอาการแห้งแตกลอกเป็นขุยได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผิวสัมผัสที่เนียนนุ่มน่าสัมผัสนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นตัวส่วนผสมอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะนั่นก็คือตัว squalane นะคะ ตัวนี้จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีต่อทุกสภาพผิวนะคะ เพราะช่วยล็อกความชุ่มชื้น ชะลอไม่ให้ผิวแก่ก่อนวัยนั่นเองนะคะ รวมไปถึงเป็นส่วนผสมตามธรรมชาติที่ช่วยคงความนวลไว้ในผิวพรรณทั้งนี้สารสควาเลนนี้นะคะ ซึ่งมีเนื้อสัมผัสที่หนักกว่าและเหมาะสมกับคนที่ผิวแห้งเป็นพิเศษอ่ะแต่ Miss P เป็นคนผิวมันใช้ดีไหมเดี๋ยว Miss P จะมาบอกผลลัพธ์นะคะ ว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะตัวนี้เอาละค่ะส่วนผสมตัวสุดท้ายที่เป็นการช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ นั่นก็คือตัวเซรามายสามนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะไปช่วยเติมนะคะเซรามายในชั้นผิวนะคะ ที่มีความจำเป็นนะคะ ต่อการสร้างความแข็งแรงและความชุ่มชื้นในชั้นผิวนะคะอ่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนผสมที่ดีงามอีกเช่นกันนะคะอ่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ Miss P ใช้แล้วเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเราไปดูตัว packaging ของเขาก่อนนะคะ ตัว packaging เขาก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ เป็นหลอดครีมทั่วๆไปเลยนะคะอ่าเรามาดูในเรื่องของเนื้อ texture เขาก่อนดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะอ่า ตัวเนื้อ texture เขานะคะก็จะเป็นเนื้อครีมประมาณนี้นะคะ จะเป็นเนื้อครีมประมาณนี้เลยนะคะ ขาวข้นเลยแบบเป็นก้อนเลยแบบเนี่ยนะคะ แต่พอเราเกลี่ยเนี่ยนางก็จะมีสัมผัสที่ลื่นนุ่มแล้วก็เบานะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แต่จะมีความมันอยู่นะคะ จะมีความมันเหมือนแบบมีความชุ่มชื้นนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะนี่เห็นไหมคะ มันก็จะแบบมีความเงาเงาบนผิวเวลาเราเกลี่ยแล้วก็จะมีความแบบแบบความชุ่มชื้นนะมีความรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นผิวเลยนะคะอ่ะแต่ถามว่ามันเหนียวเหนอะหนะไหมนิดหน่อยค่ะนะคะไม่ได้แบบว่าเหนียวแบบหยิบจับหยิบจับมาก แต่ก็คือจะประมาณนี้เลยนะคะแล้วเราก็เกลี่ยไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวนางก็จะซึมลงผิวเองนะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับคนผิวแห้งเนี่ยอาจจะชอบนะคะ แต่ว่าสำหรับคนผิวมันเนี่ยคือแนะนำให้ใช้ในปริมาณที่ไม่ต้องมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่านางจะมีความเข้มข้นสูง เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะมากเนี่ยมันก็จะมีความแบบแบบเยิ้มเยิ้มมันๆหน้าก็จะมันๆซึ่งอาจจะแนะนำว่าสำหรับคนผิวมันนะคะ คือจริงๆก็ใช้ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืน แต่ว่าถ้าคนผิวมันเนี่ยมีความรู้สึกว่าอืมกลางวันฉันไม่อยากให้มันเหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ยก็แนะนำให้เป็นกลางคืนโบกไปเลยค่ะนะคะ แล้วตื่นเช้ามาคือคุณบอกเลย เวลาหลังล้างหน้าแล้วสัมผัสหน้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าหน้าเรานิ่มนะคะ หน้าเราก็จะนิ่มแล้วก็นุ่มมากเหมือนสัมผัสก้นเด็กเลยอ่ะเออคือแบบผิวประมาณนั้นเลยนะคะ คือแบบว่านุ่มมากชอบตรงนี้เลยนะคะอ่ะคือตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าไม่ทำให้เกิดสิวด้วยนะคะ เพราะว่าเขาแบบว่าเหมาะมากสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เกิดการอุดตันด้วยนะคะ ถือว่าดีงามมากๆชอบเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้คือตอนแรกไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่ เพราะว่านางมีความเป็นครีมที่มีความข้นมาก คือเขาบอกเอาไว้ว่าเนี่ยเขาบอกว่า for normal นะคะ แล้วก็ dry sensitive skin นะคะเขาบอกว่าผิวธรรมดาแล้วก็ผิวแห้งนะคะ แล้วก็ผิวที่ sensitive ง่ายๆนะคะ หรือผิวที่บอบบางนั่นเอง หรือผิวที่แพ้ง่ายๆเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับกลุ่มนั้น แต่เราแบบผิวมันแต่ฉันขาดน้ำฉันก็อยากจะบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้นอยู่อะไรเงี้ย ก็ลองดูนะคะ ลองเปิดใจดูแล้วแบบว่าอ่ะลองใช้ น้อยๆไม่ใช้เยอะเออนางก็ดีอยู่นะคะยิ่งตอนกลางคืนนี้เราโบกนิดนึงคือแบบเราไม่ได้เอาหน้าไปสัมผัสอะไรกับมันมากไงเราทาเสร็จปุ๊บเราก็นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออนางโอเคอยู่นางให้ผลลัพธ์ที่แบบดีงามในตอนเช้านะแต่ตอนกลางวันเนี่ยถามว่ามิสซีใช้ไหมมิสซีก็ใช้นะคะเพราะว่าก็ยังต้องการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอยู่ก็เลยแบบว่าใช้น้อยลงจากปริมาณกลางคืนคือกลางคืนอาจจะใช้ประมาณแบบเม็ดประมาณเม็ดถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนเช้าเนี่ยก็จะใช้ครึ่งหนึ่งของเม็ดถั่วแดงนั่นเองนะคะก็มีความรู้สึกว่าก็โอเคพอเราทาเสร็จปุ๊บเราก็บำรุงหน้าแต่งหน้าก็ไม่ได้มันเยิ้มหรืออะไรนะคะก็ถือว่าโอเคถือว่าชอบมากๆเลยค่ะเอาละค่ะคราวนี้เรามาสรุปให้คะแนนนางละกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเรื่องของ packaging มิสซีก็คงต้องขอข้ามไปเพราะว่าด้วย packaging เขาก็ไม่ได้แบบว่าหวือหวาหรูหราอะไรมากก็คือว่าปกติทั่วไปนะคะดังนั้นมิสซีจะข้ามมาที่ผลลัพธ์เลยนะคะหลังจากที่ใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะตัวนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าหน้านิ่มมากนะคะตื่นเช้ามาหน้านิ่มหน้าสัมผัสเป็นตุดเด็กเลยนะคะแบบโอ้ถือว่าดีงามมากๆและที่สำคัญค่ะคือเขาไม่อุดตันนะคะก็คือ non comedogenic นะคะไม่อุดตันนะคะแล้วก็ตัว hypoallergenic ไม่เกิดการระคายเคืองอ๋อถือว่าดีงามมากๆตัวนี้นะคะมิสซีให้คะแนนไปเลยค่ะสิบเต็มสิบสำหรับมิสซีนะคะแม้แต่คนผิวมันก็ยังรักเลยนะคะถือว่าดีงามมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Physiogel ตัวนี้นะคะถือว่าโอเคเลยชอบนะคะในเรื่องของส่วนผสมนี่ก็ถือว่าดีงามในเรื่องของความชุ่มชื้นจริงๆตัวนี้คือเขาเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นผิวนั่นเองนะคะจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระเท่าไหร่หรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าในเรื่องของความชุ่มชื้นมาเต็มจริงๆเอาไปเลยค่ะสิบเต็มสิบไม่หักเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เขามีมานานแล้วล่ะแต่ว่ามิสซีเพิ่งเปิดใจใช้ไงก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสำหรับมิสซีนะคะแต่ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูได้นะคะอ่ะส่วนในเรื่องของเนื้อ texture นะคะอ่ะลืมไปเลยเมื่อกี้ในเรื่องของผลลัพธ์นะคะมิสซีให้สิบเต็มสิบไม่หักนะคะแต่ว่าในเรื่องของเนื้อ texture เนี่ยคือก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นครีมเนื้อข้นๆนะคะแต่พอเวลาเกลี่ยแล้วนางเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะอย่างที่คิดเลยนะคะก็ถือว่าดีงามมากๆเลยอ่ะตัวนี้ถามว่าต้องให้กี่คะแนนคะไม่สิบคะแนนไม่ได้แล้วนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสิบ สิบไม่หักเลยนะคะตัวนี้บอกเลยค่ะว่าเฮ้ยดีงามว่านะต้องวูบวะเลยนะคะถือว่าไม่สุภาพเลยนะคะเนี่ย น่าตีจริงๆนะคะโอ้ดูค่ะเราก็ต้องอ่อนนุ่มและสุภาพด้วยนะคะอ่ะตัวนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าตัว Physiogel เนี่ยสำหรับมิสซีละเฮ้ยผิวมันก็ใช้ได้นะคะอ่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ที่มิสซีนำมารีวิวในวันนี้ ถ้าคุณสนใจก็ลองไปหาดูได้ที่วัตสันนะคะ หรือว่าจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้ค่ะอ่ะ ถ้าใครอยากจะสั่งออนไลน์เดี๋ยวมิสซีจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ลองไปตามตามมิสซีได้นะคะ ไม่ต้องรู้สึกกดดันนะคะว่ามิสซีเอาลิงก์มาใส่ตรงนี้แล้วจะต้องซื้อหรืออะไรไม่จำเป็นค่ะ ถ้าชอบก็ลองดูได้เท่านั้นเองนะคะอ่ะส่วนในเรื่องของราคาล่ะคะเดี๋ยวมิสซีจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ซื้อมาได้สักน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย หรือเปล่าประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าปริมาณที่เขาให้มาเนี่ยคุณต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะก็ต้องไม่น้อยเลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นานเหมือนกัน นี่คือมิสซีใช้มาก็จะเดือนหนึ่งแล้วมั้งคิดว่าน่าจะนะประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนี้แล้วล่ะ มีความรู้สึกว่าก็ยังหนักๆอยู่ก็คือแบบด้วยความที่เราใช้แบบไม่เยอะมากไงแต่ว่าเฮ้ยมันใช้ได้นานนะคะอ่ะแต่ถ้าใครเอาไปทาผิวกายด้วยตรงนี้ก็อาจจะหมดเร็วนิดนึงแต่ว่าสำหรับเอามาทาแต่หน้าเนี่ยก็คือบอกว่าอ่ะคงอีกนานละค่ะกว่าจะได้หมดนะคะอ่ะจริงๆแล้วตัว PHYSIOGEL เนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็นสูตรสีแดงด้วยแต่เดี๋ยวตัวเนี้ยหมดแล้วเดี๋ยวมิสซีจะไปตำมาใช้แน่นอนค่ะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าอีกตัวหนึ่งจะดีงามกว่านี้หรือเปล่านะคะอาจจะเป็นตัวสีแดงเดี๋ยวมิสซีขึ้นรูปให้ดูนะคะ จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวมิสซีจะไปลองดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรตัวนั้นนะคะเอาละค่ะวันนี้มิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันไปค่ะฝากไว้นิดนึงค่ะฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับมิสซีด้วยนะคะ แต่ถ้าจะน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับมิสซีด้วยนะคะ จะน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้มิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันคราวหน้าค่ะ บาย
Miss P Beauty Talk.